สวัสดีค่ะ พี่น้อง มาเบิ่งบ่าวเป้เฮ็ดกับข้าวให้กินนะคะ เฮ็ดหยังน้อ แกงเห็ดละโงก
ซ้อมตีนเห็ดละโงกสิอันนั้นนะพี่น้อง สิแกงเห็ดละโงกแล้วพี่น้อง สบายดีตอนเย็นเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน แก้ตัวพี่น้อง แก้มือ เพราะว่าตอนแรกบ่าวเป้สิอันนั้นนะ สิแกงหน่อไม้สู่พี่ก้อยกินพี่น้อง มันบังเอิญไปต่อบัตรนะพี่น้อง ขากลับนะเห็นเขาเจ้าขายเห็ดละโงกเลยซื้อเห็ดละโงกมาแก้มือแกงให้เพิ่นกินนั่นนะ ว่าฝีมือบ่าวลาวสิแซ่บบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ก็ติดตามเบิ่งนำกัน ก็ซื้อเห็ดนี่ก็ประมาณจักร้อยนะ 200 บ่ เฮาซื้อเนี่ย 200 เนาะ
แม่นค่ะ มันมีไอ้เห็ดอันนี้แล้วก็มี
ยอดติ้วจ้ะพี่น้อง
มีเห็ดไข่ด้วย
แม่น เห็ดไข่นะ 50 บาท เอ้า เห็ดไข่คือบ่แพงเนาะเขาเจ้าขาย ตอนนี้บ่าวเป้ก็ซ้อมตีนเห็ดอยู่พี่น้อง ซ้อมลงใส่กะละมังแล้วก็สิล้าง เห็ดประเภทนี้นะ ส่วนมากนะ ขี้ดินมันอาจสิหลายพี่น้อง ในโบกอันเนี้ย โบกตีนเห็ดละโงกพี่น้อง ครั้งแรกในรอบปีสิได้กินพี่น้องเอ้ย ได้กินก็ได้กินอยู่กรุงเทพฯ พี่น้อง
อยู่อุบล อยู่อุบล
เออ อยู่อุบล
บ่ทันฮอดกรุงเทพฯ มื้ออื่นฮอดกรุงเทพฯ บ่าวเป้
แม่นบ่
เจ้าย่านฟ้าวพาข่อยไปไวหลาย ข่อยฮอดก็มาฮอดอุบล
บ่แม่นติ เอื้อยสิพาน้องไปกรุงเทพฯ อีกเด้
บ่ เจ้าน่ะไปฮอดกรุงเทพฯ แล้ว ความรู้สึกเจ้า
ป๊าด พี่น้องเอ้ย ไข่มันนี่นะ ไข่เห็ดละโงกเด้อพี่น้องเอ้ย นี่จะมาสาดหลายกะด้อนะ ไข่ก็พอดีตะมุตะมิเลย
สงสัยเพิ่นไปเก็บมาใหม่ๆ เนาะ
แม่น
อยู่หม่องวัดภูพร้าว
แม่น วัด
สิรินธรค่ะ
พี่ก้อยเขาพาไปหาอยู่แถวนั้นล่ะพี่น้อง เห็ดออกหลายหลายพี่น้องเอ้ย
บ่ยากเนาะ
แม่นครับ
สมใจอยากเด้พี่น้อง เพราะว่าเห็นตั้งแต่พี่น้องทาง บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าทางฝั่งไทย มันเป็นเห็ดตามฤดูกาลเนาะค่ะเนาะ ถือก็ว่า
ทางบ้านน้องเด้ เดี๋ยวนี้เห็ดตาบออกบักหลาย
แม่นอยู่ แต่ว่าส่วนมากลงมาเมืองไทยจั่งซี้ก็บ่ค่อยได้กินดอก เพราะว่ามันสิเบิดก่อน อย่างคือมันเป็นเห็ดตามฤดูกาลจั่งซี้นะ
แม่น แต่ว่าแปลกปีนี้นะ เห็ดละโงกนะออกแต่หัวปีเด้
เป็นเพราะว่าเห็ดละโงกกับเห็ดปวกนี่ออกแต่หัวปี เพราะว่าฝนมันดี
แม่น ปีนี้ฝนดีเด้ ถ้าฝนบ่ดีอาจสิบ่ได้กินเนาะ บ่ได้กินไว บ่ได้กินง่ายพร้อม โอ้ย บ่ถืกเห็ดเบื่อบ่เนาะเนาะ
โอ้ย อย่ามาว่าจั่งซั้น เดี๋ยวบ่มีขี้ดินอัน
เสียฝีมือบ่าวเป้อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แกงเห็ดมื้อแรกกับเบื่อให้เบื่อมัน กินของแซ่บๆ พี่น้อง เพราะว่าตอนเช้ามื้อนี้ เอื้อยเพิ่นก็พาไปกินแล้ว ของอาหารในเมืองนะพี่น้อง กินก็แพ้ท้องตลอด บ่สู้อยู่ ก็เข้าใจอยู่พี่น้อง FC ทั้งหลายที่บอกว่า เออ มากรุงเทพก็ต้องหากินของอะไรที่แปลกๆ แล้วก็หรูๆ นะพี่น้อง <laughs> ว่าไป <laughs> เนาะพี่ก้อย มาเบิ่งนี่ ซ้อมนะพี่น้อง ซูมเข้ามาใกล้ๆ ดิ นี่พี่น้อง ไอ้ดอกบักใหญ่ สิแกงแซ่บๆ เนาะ สู่พี่ก้อยแล้วก็แม่ตู้ แล้วก็พ่อแก้มบุ๋ม มื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย
รอติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องว่าสิแซ่บส่ำใด
แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย ฝีมือบ่าวเป้บ่พลาด
บ่าวเป้ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
แม่น ล้างแล้วก็เฮาต้องมาปาดออกส่ำนี้นะ ล้างยากพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกนะ เพราะว่าขี้ดินมันติดหลาย เพราะว่าเนื้อมันเหนียวหั้นนะพี่น้องเอ้ย เอื้อยก้อยเพิ่นมามื้อแรกอะ เพิ่นเอาฝนเอาน้ำมานำแหน่ ซุ่มเย็นขนาด แม่นบ่าวเป้เลยพี่น้อง บ่าวเป้มามื้อแรกก็ฝนตก สุดยอดเลย นี่ฝนตก
ฝนตกแฮงแฮงพี่น้อง นี่จังไดนะ ตกแรงมากเลย ยังดียังได้เห็ดละโงกก่อนเนาะ ฝนยังตก
แม่น มื้ออื่นมันเน่าเบิดพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงก นี่จะไปฆ่าก่อน <laughs> นี่เฮ็ดแล้ว แล้วก็สิไปตำ ตำมะเขือพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาปรุง แล้วก็สินำไปแกงกันได้เลย ติดตามเบิ่งตอนแกงอีกพี่น้อง แต่ก่อนบ่าวเป้ก็สอนพี่น้องเบิ่งวิธีการแกงหน่อไม้ วันนี้มาแกงเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย หายากเด้อ บ่าวฝั่งลาวมาแกงเห็ดให้กินพี่น้อง
วันนี้สิมาชิมแกงเห็ดละโงก ฝีมือของ
ของบ่าวเป้เนี่ยพี่น้อง แต่
ผู้บ่าวเมืองพิง
ขาดอันหนึ่งพี่น้อง
สะหวันนะเขตนะคะ มาแกงเห็ดละโงกสู่กิน หลายสายยาวพี่น้องเอ้ย
เอาใส่ลงไปเลยเนาะ
มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง
มันขาดอันนั้นแหละ มีแต่ผักติ้วกับผักอีตู่ โหสิไค บ่มีผักอีตู่พี่น้องเอ้ย เบิดเลยความแซ่บ เอาก็ลองเบิ่งเนาะ คือว่าไงเนี่ย อะไรคะ ยายแดง
สวัสดีค่ะ ใส่ได้เงินพันละบ่ ใส่ได้เงินพัน ใส่ได้เงินพันละบ่ ใส่ได้เงินพันแล้วมาเบิ่งเบิ่ง นะ มาทุกครั้งก็ต้องให้เพิ่นนะคะ ต้องยอมเพิ่นนะคะ บ่ให้บ่แล้วเด้พี่น้อง เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้บ่คะ เอาพักอีกก่อนบ่ ยังบ่แล้วเลยพี่น้อง ต้องซีมก่อน ตอนนี้ มันดูแน่เนาะ มันดู
หอมอยู่บ่ล่ะนี่
หอมอยู่ค่ะ คือว่าเปิดก่อน
มันมีผักอีตู่นี่
ตอนนี้นะคะ ก็สิเป็นแบบว่า มีแกงเห็ดละโงก โชคดีหลายพี่น้อง ทุกอย่างเลยพี่น้อง มีเห็ดละโงก แล้วมีเห็ดไข่เนาะค่ะ
แบตจะหมด
โอเคนะคะ เอาไว้พ้อกันตอนกินเนาะพี่น้องเนาะ
โคตรโดดแล้วจ้ะพี่น้อง วันนี้สิให้เอื้อยก้อยเพิ่นซีมเบิ่งเด้อ เอาขะโหลดเบิ่งก่อนตัว นี่พวงใหญ่นี่ ขะโหลด ว่ามันสิแซ่บอยู่บ่เนาะ ฝีมือบ่าวลาวแกงสิแซ่บอยู่บ่พี่น้อง เบิ่งยอดจำซาม หัวสิไก่ได้นี่นะ กับผักติ้ว ขาดผักอีตู่แหม ไหน เบิ่ง เบิ่งเพิ่นซีม เป็นจั่งใด ว่าดี
ๆ แซ่บ แซ่บพี่น้อง
แซ่บอยู่บ่ล่ะ เอาซะ พี่นั่นน่ะ พี่จันกีฬานะครับ มาซีมเบิ่งแหน่ดู ก็มั่นใจ ก็ย่านเจ้าโต๊ะคอย
เพิ่นบ่กินดอก เพราะว่าเพิ่นกินกุ้งย่างกับปลาหมึกย่าง
แม่นบ่
เอาเด้
จันกีฬา พี่จันกีฬามาซีมดู
มาซีมออกกล้องเบิ่งดูนี่
แม่น มาซีมเบิ่งเด้อ
ก็แซ่บค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบอก
แม่นครับ ก็มันขาดใบอีตู่เด้ ว่ามันสิโหน่สิแซ่บคือเก่าบ่
มันจะแซ่บอยู่เลยพวกอยู่
ลองซีมเบิ่ง เสียงเด็กซั่วๆอยู่พี่น้องเอ้ย
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
แม่นโต๊ะคอยมาจักนี่
บ่ แซ่บ แซ่บ
โอ้ เข้าใจ
โอเค ค่ะ สั่นปิดคลิป
ปิดคลิปไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง
ค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า ก้อยเรืองแสงมื้อนี้ดีใจหลายได้กินแกงเห็ดฝีมือ
แม่นพี่น้อง
บ่าวเป้นะคะ
เสียงผู้ใดคิดกัน
โอ้ย เสียงดังแฮง
ลูกหลานเต็มพี่น้องเอ้ย ลูกหลานพี่ก้อยเพิ่นหลาย แม่น ปีละเทื่อ
ลูกหลาน
ปีละเทื่อแม่นบ่
สามเทื่อต่อปี
แม่นบ่
โอเคจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้อง